สวัสดีครับพี่น้องครับที่ขึ้นมาครับเพราะว่ามายืนยัน,ยนว่าสายทิวเป็นเพื่อนรักของผมถามว่ารู้จักกันตอนไหนรู้จักกันในคุกเหตุการณ์6ตุลามาเจอกันครั้งที่สองเจอกันที่ลอยต่อขมิ้นไทยลาวนี่เขาเรียกว่าเขต สามเหลี่ยมมรลกดสายทิวเขาเป็นนักลบที่เก่งมากตบมือสายผมด้วยส่วนผมเนี wrote, ่ยไม่ได้ยิงใครหรอกใข้ตลอดปีนะครับพี่น้องครับก่อนเรียนก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานเกิดมาในช่วงชีวิตนี้ ไม่คาดไม่ฝันว่าจะได้เป็นคนไทยอพปยบพี่น้องอพยพนี่เป็นแสนเลยนะครับตัวเลขทางการของท่านผู้ว่าราชการรวมกันแล้วนี่ประมาณแสนห้าเป็นภาพที่อนเน็นอนาถมากและขณะเดียวกันพี่น้องญาติผมเองจากเด่นอุดมก็อพปยพไปอยู่ที่ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรถ,ถามว่าทำไมต้องไปยะโสธรก็ทหารบอกว่ายะโสธรน่ะปืนใหญ่ของกัมพูชายิงตกถึงอำเภอมหาชนะชัยและขอหวังพูดแล้วอย่าไปรอเล่นนะครับผมเพิ่งทรบว่าคุณเซนเนี่ยมันบ้าจริงๆบ้าแบบไม่ โรงพยาบาลศีธัญญาไม่กล้ารักนะไม่มีที่ไหนในโลกหรอครับเอาปืนใหญ่จริงจริงมันเจตนาเจตนายิงที่เซเว่นอีเนเจตนายิงที่ปั๊มน้ำมันเจตนายิงที่โรงพยาบาลเจตนายิงใส่บ้านเรียนราชดรน แล้วมันก็ตอบหน้าตาเฉยมันบอกว่าปืนมันไม่มีศูนย์เลงพูดเป็นลิเกไปได้ครับตั้งแต่ปืนจำราคาสองหมืนบาทมันก็ยังมีศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วปืนบียี่สิบเอ็ดราคากระบอกละสองร้อยล้านทําไมมันจะยิงไม่แม่นแต่มันปากหมาจริงๆครับสมแล้วที่มันเป็นเพื่อกับกระทำเสียง ไหนๆก็พูดทั้งทีพี่น้องครับเหตุการณ์ที่ประชาชนตายทหารตายตำรวจตายข้าราชการตายทั้งฝั่งเขมรและฝั่งไทยมันเกิดจากคนบ้าสองตัวตัวหนึ่งชื่ออุนจันอีกตัวชื่อทักษิณเ,เร็วมากย่านเป็นมาเกินพี่น้องครับแต่ก็จะขอชื่นชมยอมรับความเป็นปจริงนะว่า ผมในฐานะเป็นสหายคอมมวนิสต์ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าทหารไทยตำรวจไทยจะลบเก่งเข้ากับวันนี้เอาตบมือให้ส,สาวๆที่ขับเอฟตีและขับเจฟฟีด้วยครับถ้ากดปุ่มนั่นมาตรงเป้าไม่มีฝันเสียวเลย ก็ต้องยอมรับนะครับและจริงๆผมอยากจะให้ให้น้องตั้มเนี่ยไปขอค่าโฆษณากับบริษทัทเดสวีเดนหน่อยนะเครื่องบินจิฟเฟนนะ่ะตอนที่ทหารไทยไปซื้อเครื่องบินจิฟเฟนผมคนหนึ่งตอนนั้นเป็นสอสอส,อสอวออยู่ผมไม่เห็นด้วยผมบอกว่าสวีเดนไม่เคยรบทัพจับเชืง แล้จะไปซื้อเครื่อบินลบทำไมแต่มาวันนี้ต้องอยอมรับความเป็นจริงว่าเครืบินจิปเป็นแผงลิทที่ประเทศไทยเอาตกมือให้ทหารไทยด้วยตาถึงจริงๆสุดยอดเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปทหารจะไทยจะซื้ออะไรจะผลิตอะไรเชิญตามสะดวกพี่รองประจาชนอนุญาต ไม่ต้องถามนายโยหลายคนข้ามใจถามว่าสมบูรณ์ทำไมรัฐบาลวงอิงทำไมรัฐบาลทักษิีนมันจึงไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระ,กระทรวงกลาโหมทั้งๆที่ประเทศไทยนะ่ะนายพลมีเยอะแยะตั้งนายพลคนไหนก็เป็นได้แล้วนะถามว่า ถามว่าทำไมเขาจึางไม่ตั้งเพราะในแต่ละจิเป็นนักการเมืองเขาไปสื่อไปสาะผมเคยเป็นกรรมการทาหารเลยนะของวุฒิสภาปรากฏว่าพี่น้องครับได้ประเทศเบมร์เขาก็แตกเป็นก้มเป็นเหลา่าคนที่กุมอำน,นาจทหารน่ะคือลูกชายเตียบันือเตียสยเฮ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับไ,ไทยเกี่ยวครับพี่รางสังเกตไหมเวลาในหลวงพระราชนีเราเสเ็จปูตานคนที่มาต้อนรับก,ก็คือในหลวงของปูตานใช่ไหมเขาถือว่าต้องศัติ์รีเท่าเทียมกันถ้านายกไทยไปประเทศจีนนายกรัฐบรีจีน รัฐมนตร,ตรีจีนจะต้องมารับนายกไทยใช่ไหมเขาว่าสิทธิเท่าเทียมกันถ้ารัฐมนตรีกณาโหมไทยไปเขมรเขมรมันก็ต้องส่งรัฐมนตรีกณาโหมเขมรมาต้อนรับใช่ไหมแต่ปรากฏว่าหุ้นเินกับเตียบันเขาไม่ถูกกันไม่กินเส้นกันเพราะอ,อะไรตองไปเจอบรร้ว่ร้ว่า ไอ้คน<ไ>อ,อย่างเตียบัลน,<อ>นี่เชื่อไม่ได้เ<อ>พราะเตียบัลสายเลือดเป็นคนไทยผู้ไทยลูกเตียบัลปัจจุบันเป็นผู้ประชาการทหารเขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรัฐมนตรีกะลาหมและก็เป็นรองนายกรัฐมบุตรีด้วยเอาตีต่างถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าวันใดวันหนึ่งถ้ารัฐบาลไทย ส่งรัฐมนตรีกะลาหมไปเจรจากับขมรขメนก็ต้องส่งลูกเสียเตียนมาเจรจาใช่ไหมเพราะฉะนั้นหุนเซนมาเรียบร้ทักษิณมึงอย่าไปตั้งรัฐมนตรีกะลาหมนะเพราะกูไม่ไว้วางใจไอ้ลูกเตียบันสว่างหรือย่างเพราะฉะนั้นไอ้เตียบนไม่ใช่เตียบนไอ้ทักเิณหุนเซนมันเป็นคนคนเดียวกัน จังป้นสมบัติประเทศไทยน่าไปแบ่งกันสองคนอ้าวน้องว่าบมดเวลาแล<อ>้วก็ให้ำกำลังใจนะครับที่กำลังเดินทางมาก็ปลอดภัยสวัสดีครับ